สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีข่าวดีมาบอก เราเปิดเพจใหม่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามมาพูดคุย มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไปด้วยกัน ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองที่พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่เสมอ แอดมินปักหมุดใต้ลิงก์คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ แล้วเราไปพบกันนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นูนเยสหมดอนาคตอดีตแข้งดังฟันธงหงแดงขายทิ้งซัมเมอร์นี้แน่ กาเบรียลอับบาลอฮอนะครับชี้ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยขาดความเฉียบคมแก้ไม่หาย หลังจากที่ดาร์วินนูนเยสนะครับพลาดโอกาสทองหน้าปากประตูโล่งๆในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับวิลล่า สองสอง เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา เสียงวิจารณ์ก็ถาโถมเข้าใส่ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยอย่างหนัก กาเบรียลอับบาลอฮอนะครับอดีตกองหน้าคนดังของแอสตันวิลล่าก็แสดงความเห็นผ่านทอล์กสปอร์ตว่านูนเยสทำงานหนักมีความเร็วและแข็งแกร่งแต่ขาดความเฉียบคม ที่กองหน้าลิเวอร์พูลควรจะมีดูอย่างเอียนรัต ร็อบบี้ฟาวเลอร์ ลุยส์ ซัวเรส เฟอร์นันโด ตอเรส พวกเขามีความนิ่งเวลาอยู่หน้าปากประตู แต่กับนูนเยสเวลาที่เขาหลุดเดี่ยวคุณจะรู้สึกไม่มั่นใจเลย เพราะเขาดูตื่นตระหนกไปหมด สุดท้ายก็ยิงพลาด ยิงติดผู้รักษาประตู หรือไม่ก็ยิงทิ้งยิงขว้าง หรือไม่ก็ยิงชนคาน คุณสอนเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอกบางครั้งนักเตะก็ไม่ใช่ตัวจบสกอร์ที่ดี อับบาลฮอยังเชื่ออีกว่าแฟนๆลิเวอร์พูลรักนูนเยสแต่พวกเขาก็เข้าใจที่สโมสรปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุเมื่อเดือนมกราคม อย่างไรก็ตามผมมั่นใจว่าซัมเมอร์นี้เขาจะถูกขายออกไปแน่นอน ก่อนหน้านี้อัลนาเซอร์ยื่นข้อเสนอขอซื้อนูนเยสมาแล้วถึงสองครั้งในเดือนมกราคม โดยครั้งสุดท้ายมีมูลค่า หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์หากลิเวอร์พูลสามารถขายนูนเยสได้ในราคาระดับนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก เพราะดูเหมือนว่าดาวยิงอุรุกวัยจะไม่สามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อีกแล้ว อเลอันโดร โมเรโน กูรูฟุตบอลของ อี เอส พี เอ็น Sport เอฟ ซี ก็เห็นด้วยกับอับบอลฮอโดยกล่าวว่านูนเยสเป็นกองหน้าที่แปลกมาก ผมนึกไม่ออกเลยว่ามีกองหน้าระดับท็อปคนไหนที่พลาดโอกาสง่ายๆ บ่อยเท่าเขา เวลาอยู่หน้าปากประตูโล่งๆ เขาดูเหมือนคิดมากเกินไป และนั่นน่ะปัญหาของเขา แม้แฟนบอลลิเวอร์พูลจะรักนูนเยสแต่ผลงานในสนามสำคัญกว่า และดูเหมือนว่าการแยกทางกันในช่วงซัมเมอร์นี้นั้นน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย หลุยส์ ซัวเรสส่งข้อความให้กำลังใจนูนเยสหลังโดนวิจารณ์อย่างหนัก อดีตคู่หูกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยนะครับชื่นชมสปิริตของดาวยิงหงแดงหลุยส์ ซัวเรสนะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลและทีมชาติอุรุกวัยออกมาให้กำลังใจดาร์วินนูนเยสหลังจากดาวยิงรุ่นน้องโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากฟอร์มการเล่นในเกมที่หงแดงเสมอกับแอสตันวิลล่า สองสอง เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา นูนเยสลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมดังกล่าวพลาดโอกาสทองในการทำประตูขึ้นนำทำให้ลิเวอร์พูลต้องแบ่งแต้มกับแอสตันวิลล่าและนูนเยสเองก็โดนแฟนบอลและสื่อรุมวิจารณ์อย่างหนัก อย่างไรก็ตามนูนเยสได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลมีเดียแสดงความมุ่งมั่นที่จะทุ่มเทเต็มที่จนถึงวันสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลซึ่งซัวเรสได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจนูนเยสว่าแน่นอนดาวิน ฉันรักนายแบบนี้แหละและนั่นคือทัศนคติคิดบวกเขาไว้สู้ต่อไปนะ ทางด้านอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาปกป้องนูนเยสเช่นกันโดยสล็อตกล่าวว่าผมได้รับกับทุกการพลาดโดยเฉพาะจากผู้เล่นที่ทำซ้อมประตูสำคัญในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดและยิงประตูให้เราในเกมเหย้ากับวิลล่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนผมอยากให้เขายิงประตูได้แต่คำว่าโอกาสก็บอกทุกอย่างแล้วมันคือโอกาสไม่ใช่ว่าจะเข้าประตู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรับได้กับการพลาดแต่สิ่งที่ผมรับได้ยากกว่าคือพฤติกรรมของเขาหลังจากพลาดโอกาสมันส่งผลต่อความมั่นใจของเขามากเกินไปเขาไม่ใช่ดาวินคนเดิมที่วิ่งสู้ฟัดและช่วยทีมเขาผิดหวังมากเกินไปที่พลาดโอกาสนั้นบางทีเราอาจไม่มีทางรู้แต่นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงขาดขาดกันเกินในช่วงเวลาหลังจากนั้น หงแดงเริ่มหวั่นไหวนะครับแข้งลิเวอร์พูลเริ่มกังวลฟานไดค์ยังไม่ต่อสัญญา ชะตากรรมกัปตันทีมสร้างความไม่แน่นอนในห้องแต่งตัว บรรยากาศในถิ่นแอนฟิลด์นะครับเริ่มระอุ เมื่อเหล่าแข้งหงแดงลิเวอร์พูลแสดงความกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์สัญญาฉบับใหม่ของเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมคนสำคัญที่ยังไม่มีความคืบหน้าแม้จะมีรายงานมาว่าการเจรจาบรรลุข้อตกลงตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ล่าสุดนะครับ Rising the Kop เปิดเผยว่านักเตะลิเวอร์พูลเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับความเป็นไปได้ที่อาจจะต้องเสียเวอร์จิล ฟานไดค์ไปหลังจบฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงบทบาทและความสำคัญของเขาที่มีต่อทั้งในฐานะผู้นำในแนวรับและกัปตันทีมที่ได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมทีมแม้ว่าฟานไดค์จะยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและลงเล่นครบทุกนาทีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขาเริ่มส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเพื่อนร่วมทีมมีรายงานมาว่าฟานไดค์ได้รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลแล้วแต่เจ้าตัวยังไม่พอใจกับเงื่อนไขในสัญญาอย่างไรก็ตามเชื่อว่าฟานไดค์จะไม่ยื่นคำขาดกับสโมสรขณะเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลก็กำลังเร่งเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งทำให้การเจรจากับฟานไดค์และนักเตะคนอื่นๆเช่นลุยส์ ดิอาซ เคอร์ติส โจนส์และอิบราฮิมาโกนาเต้ต้องล่าช้าออกไป สถานการณ์ที่ยังไร้ข้อสรุปของฟันไดค์ทำให้หลายสโมสรจับตามองและพร้อมยื่นข้อเสนอคว้าตัวปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้เปิดรุ่งเทียมแฟนๆหงแดงต้องลุ้นกันต่อไปว่าสโมสรจะสามารถรั้งตัวฟันไดค์ให้อยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปได้หรือไม่นะครับ พลิกผันศึกชิงจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเปรียบเทียบ ห้า นัดต่อไปของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล การแข่งขันแย่งชิงแชมป์ตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เข้มข้นสุดๆนะครับเมื่อลิเวอร์พูลสะดุดทำให้แค่เสมอกับวิลล่าทำให้อันดับของพวกเขามีความไม่แน่นอนมากขึ้นแม้ว่าหงแดงนะครับจะยังคงนำเป็นจ่าฝูงอยู่แต่อาร์เซนอลคู่แข่งสำคัญได้เห็นช่องทางในการไล่ตามแล้วทีมของอาร์เนอร์สล็อตยังคงมีแต้มนำหน้าทีมของมิเกลอาร์เตต้าอยู่แปดคะแนนแต่แข่งมากกว่าหนึ่งเกมและทั้งสองทีมมีคิวต้องปะทะกันเองที่แอนฟิลด์ในเดือนพฤษภาคมซึ่งอาจเป็นการตัดสินแชมป์กันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามก่อนที่จะถึงเกมสำคัญนั้นทั้งสองทีมยังมีเส้นทางอีกอย่างไกลให้พิสูจน์ตัวเองลิเวอร์พูลพลาดโอกาสทองที่จะทิ้งห่างเป็นสิบคะแนนเต็มหลังจากทำได้แค่แต้มเดียวจากวิลล่าพาร์คแมทเทนส์อเล็กซานโนจะช่วยทีมตีเสมอได้หลังตกเป็นฝ่ายตามหลังแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำประตูชัยได้ ผลเสมอของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นหลังจากที่อาร์เซนอลเพิ่งโชว์ความแข็งแกร่งบุกไปเฉือนชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้อย่างหวุดหวิดโดยมิเกลไมโรโนกลายเป็นฮีโร่ผู้ทำประตูชัยให้กับทีมจากลอนดอนแม้ว่าปืนใหญ่จะเผชิญหน้ากับผู้เล่นบาดเจ็บในแนวรุกหลายคนแต่พวกเขาก็เริ่มมองเห็นโอกาสในการกลับมาท้าทายอีกครั้งในช่วงโค้งสุดท้าย เนื่องจากลิเวอร์พูลมีโปรแกรมคาราคัพรอบชิงชนะเลิศทำให้พวกเขาจะมีช่วงเดือนมีนาคมที่ค่อนข้างเงียบเหงาขณะที่ช่วงพักเบรกทีมชาติจะทำให้อีกครั้งที่ทั้งสองทีมจะได้ลงเล่นครบห้านัดต่อไปต้องรอถึงเดือนเมษายนและนี่คือโดยโปรแกรมห้านัดต่อไปของลิเวอร์พูลมีดังนี้นะครับพบกับแมนซิตี้เยือนเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับเอเวอร์ตันและออกไปเยือนฟูลแลมนี่คือห้าเกมต่อไปหากลิเวอร์พูลพลาดท่าสะดุดขึ้นมาจริงๆช่วงห้านัดต่อจากนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญอย่างยิ่งเกมเยือนแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้อาจเป็นเกมชี้ชะตาแม้ว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเพิ่งตกรอบฟุตบอลยุโรปมาก็ตามแต่ความฟิตของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์อาจเป็นปัจจัยสำคัญ นอกจากนี้ก็ยังมีเกมเหย้าอีกสองนัดที่จะต้องเจอกับทีมที่เคยสร้างปัญหากับลิเวอร์พูลมาแล้ว ในเกมแรกนิวคาสเซิลและเอเวอร์ตันต่างก็เคยทำให้แนวรับที่แข็งแกร่งของหงแดงปั่นป่วนมาแล้วและพวกเขามีโอกาสที่จะทำได้อีกครั้งหรือไม่ ฟูลแลมก็เป็นอีกทีมที่เคยเสมอกับลิเวอร์พูลในเกมแรกแม้ว่าเกมนั้นพวกเขาจะได้เปรียบตัวผู้เล่นมากกว่าในช่วง เวลาส่วนใหญ่ของการแข่งขันก็ตามอย่างไรก็ตามเกม กับทีมท้ายตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันก็ดูเหมือนจะเป็นงานที่เบากว่า แต่เกมนี้กลับมาคั่นกลางระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทั้งสองนัดซึ่งสล็อตจะต้องระมัดระวังไม่ให้ความสำคัญกับเกมยุโรปมากเกินเกินไปและละเลยภารกิจในประเทศ ต่อไปมาดูห้าเกมต่อไปของอาร์เซนอล เปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮม ออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ ออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับเชลซีและเปิดบ้านต้อนรับฟุลแลม เมื่อไปเทียบกันแล้วนะครับโปรแกรมอาร์เซนอลดูเหมือนจะใจดีกว่าแต่ในขณะเดียวกันพวกเขารู้ดีว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์พลาดแม้แต่นัดเดียวโดยเฉพาะยิ่งในเกมต่อไปที่จะพบกับเวสต์แฮมซึ่งพวกเขาเคยไปถล่มมาถึงห้าลูกที่ลอนดอนสเตเดียมปืนใหญ่จะต้องเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อกดดันลิเวอร์พูล หลังจากนั้นพวกเขาจะต้องออกไปเล่นเป็นเกมเยือนสองนัดติดต่อกันซึ่งแต่ละนัดก็มีความท้าทายที่แตกต่างกัน นอตติงแฮมฟอเรสต์เสียไปแค่สิบประตูในบ้านตัวเองซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับแนวรุกของอาร์เซนอลที่กำลังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในเกมกับลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ว่าพวกเขามีศักยภาพที่จะยกระดับการเล่นขึ้นมาได้เมื่อเจอกับทีมใหญ่แม้ไคไฮสวัตและกาเบรียลเมซุสจะยังไม่ได้กลับมาในฤดูกาลนี้แต่อาร์เตต้าอาจจะได้ต้อนรับบุกโยซาก้าและกาเบรียลมาตินเนลลี่กลับมาในช่วงต้นเดือนเมษายนซึ่งจะทำให้ทั้งคู่พร้อมลงเล่นในเกมพบกับฟูลแลมแต่ก่อนที่จะถึงเกมนั้นพวกเขายังมีเกมลอนดอนเดอร์บี้แมตช์พบกับเชลซีอีกหนึ่งนัด ซึ่งสิงห์บลูอาจจะคืนฟอร์มเก่งได้แล้วเมื่อถึงตอนนั้น คุณคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบหลังผ่านห้านัดต่อไปนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ นี่คือสุการลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.